ทีมงานกำลังเฮ็ดงานนะครับผม สายก่อสร้างครับ เป็นไงเนาะนะเนาะ ทีมงานนะครับ ใครสายสนใจนะครับเนาะ สายก่อสร้างเนาะครับผม มาโลดพี่น้อง เรากำลังเคาะออกเพื่อจะเข้าแบบนะครับนะเนาะ ครับผม เราเคาะปูนออก เพราะว่าเราสิตั้งแบบอีกทีหนึ่งครับผม ตั้งแบบ โอ้ย เข้าแล้วเนาะหัวหน้าเนาะ เข้าแล้วเนาะ เข้าแล้วมันมาแถวนี้ เพราะว่าเราเข้ามาแล้วครับผม ทีมงานกำลังเก็บรายละเอียดอยู่ เก็บรายละเอียดที่เขาเจ้าเข้าผนังแล้วครับผม เพราะว่าผนังบนส่วนข้างบนก็แม่นอีกทีมงานหนึ่งครับผม ส่วนนั้นก็แม่นกำลังต่ออีกทีหนึ่งครับผม กำลังต่อแผงไปเรื่อยครับผม ต่อแผงไปเรื่อยๆ เบิ่งแผงแล้วครับผม ส่วนที่ยังบ่ได้เข้าครับผม เพราะว่าเขาเจ้าก็มัดเหล็กมัดหยังแล้วครับ สายก่อสร้างนะครับผม มาสนใจ ใครสนใจครับ เบิ่งเอาโลดครับผม ใครสนใจก็เบิ่งเอา งานกำลังเคลียร์พื้นที่นะครับผม เบิ่งโลดครับ แบบสูงขนาดนี้ แบบก็สูงครับผม กำลังเก็บรายละเอียดอยู่ครับผม เก็บรายละเอียดกันอยู่